ตอนนี้ map Slap Tower เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีหลาย map นะ ก็คือเจอ Slap Tower หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก็จะพามาเล่นนี่เลย Slap Tower สาม ซึ่งใน map Slap Tower สาม นี้ได้มีมือตบลับซ่อนอยู่ และเป็นมือตบลับที่ค่อนข้างที่จะดีด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะดีจริงไหมกับมือตบลับใน map Slap Tower สาม นี่เลย ตอนนี้ก็เข้ามาในตัว map แล้ว เอ๊ะเอ๊ะโอ้อีกโอ้อีกแล้ว โอ้โห ใน map นี้เนี่ยมันก็เป็น map มือตบนะทุกคนนะเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีมือตบแถมฟรีให้เรา แต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีมือตบที่ใช้ Robux ซื้อนะ ซึ่งในทุกแบบเนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว พวก map Slap Tower เนี่ยมันก็จะมีมือตบที่ซ่อนอยู่ แล้วเราเนี่ยต้องไปเอานั่นเอง มือตบที่ซ่อนอยู่เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดเรามาเกิดตรงจุดนี้ใช่ไหมนี่เลยก็จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยจะเดินเข้าไปในช่องนี้ ก็ให้เราเนี่ยทำการเดินเข้าไปในช่องนี้นะ มันก็จะมี เอาไม่นะ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องเดินเข้าไปในช่องนี้นะ มันก็จะมีช่องลับอยู่ แต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีรหัสบอกทุกคนนี่ คือรหัสเจ็ดสี่ตัว ซึ่งเราต้องใช้รหัสนี้ไปเปิดตรงนู้นนะ เพื่อที่จะมือตบลับนั่นเอง ไปกันดู โอ๊ย จะได้ไหมเนี่ยวันนี้โอ้โห ชอบมาแกล้งกันตรงนี้เนี่ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ดิ จะได้ไหมเนี่ย แล้วประเด็นคือกระโดดไปแล้ว <laughs> อยากจะกรี๊ดทุกคนอยากจะกรี๊ด มันหัวร้อนตรงนี้แหละนะ ด้วยความที่แกล้งกันน่ะนะ แกล้งใช้มือตบตบกันตรงนี้ อ่ะ ไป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  คือเรารู้รหัสแล้ว ไปเลย อ่ะ ตรงนี้รอ รอแป๊บหนึ่งใครไปก่อน เอ้ย เดี๋ยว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 โอ้ย คนนั้น คนนั้นใช้มือตบ ฮึบเฮ้ย โอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้โห ด้วยความที่พื้นมันเล็กจัดนะ ค่อนข้างจะหัวร้อนเหมือนกันนะทุกคน กับการที่เราเนี่ยจะไปเอามือตบตรงนั้นน่ะ เออ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะหัวร้อน เพราะว่ามันมีคนแบบมายืนตบตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยอ้าทำไมต้องมาโดนเราด้วย <laughs> ถ้าเกิดมือตบตรงนั้นมันแรงอ่ะ เออ มันก็คุ้มหน่อยนะ เฮ้ย ไม่มีคน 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 อ่า ของฉัน ของฉัน ปึ๊บ ค่อยๆ อ๋อ ทุกคน พื้นหาย พื้นหาย บอกเลยว่าพื้นหาย ถึงว่า โอ้ โอ้ รหัสอะไรนะ รหัสเจ็ดสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ enter เย้ วู้ฮู้ อ๋อ มันคือมือตบทองนี่เองทุกคน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแรงหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเรากระโดดกลับไป แล้วมือตบจะหายหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีคนกระโดดมาไง เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้ โอ้ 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 อุ้ย ไปแล้ว แรงอยู่นะ เออ มือตบสีทองแรงอยู่นะว่าไปเออกลัวไง กลัวว่าถ้าเกิดเราล่วงแล้วเราตุยเนี่ย มือตบสีทองมันจะหายไป เฮ้ย เรา เราไม่ได้ตบนายนะ ไปเลย อะไรเนี่ย เดี๋ยว โอ้ ดูดิคนเราอ่ะ มาดูกันว่าหายไหมทุกคน ไม่หาย เย้ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะลองกระโดดขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไฮไลท์ของแบบนี้คือจุดไหน เพราะว่า map พวกนี้เนี่ยมันจะมีจุดไฮไลท์ไงแบบจุดแกล้งกันอะไรอย่างนี้นะ อ๋อ ตรงนี้แหละนะทุกคนโดดมานิดนึงก็ถึงแล้ว เพราะว่าใน map นี้เนี่ยมีปุ่มแบบ มีปุ่มแกล้งด้วยไง นี่ไง มีปุ่มแบบกดแกล้งด้วยตรงนี้นะ แต่รู้สึกว่าเธอคนนี้ก็ไม่ได้แกล้งใคร อุ้ย นั่นไง <laughs> โอ้โห โดนจนได้ทุกคน ตรงนี้มีทางลับนี่ ถ้าเกิดขึ้นตรงนี้จะขึ้นไปไวกว่าใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะ อุ้ย เหมือนจะไวกว่านะทุกคนนะ โอ้โห ไต่ขึ้นมาก็ถึงตรงจุดนี้แล้วอะ ฮึบ อ่า นี่ถึงแล้วเห็นไหม ก็ตรงเนี้ยคือจุดที่เขาแกล้งกันนั่นเอง แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยจะเหยียบปุ่มแกล้งกันหรอก วิธีการแกล้งกันคือใช้มือตบนี่แหละนะ ไปทุกคน ไป พื้นหายด้วยนะตรงนี้ อ้า อย่าเพิ่งใจเย็นนาย โอเค มาตรงนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ นี่เสีย Robux นะ ไม่ฟรี ไม่ฟรี หัวใจมือตบ เอ้ย เดี๋ยว เผลอไม่ได้เลยใน map นี้ ถ้าเกิดเราไปถึงเส้นชัยเนี่ย อ้า เอ้ย มี มีบันไดให้ไต่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ทุกคน คือเราถูกขัง แต่ว่าถ้าเกิดใครไปเหยียบปุ่มเนี่ย อ่ะ มันก็จะถูกเปิดออก อุ๊ย อุ๊ย ขึ้นมาได้แล้ว ไปแล้วนะ อย่ามาตบเรานะ ไปแล้ว ไปแล้ว ให้ว่อง ให้ว่อง เพื่อแบบว่าเราไปถึงเส้นชัยได้ไง เพราะเราก็อยากรู้ว่า เอ่อ ตรงเส้นชัยเนี่ย มันมีมือตบอะไรนะทุกคนนะ อันนี้ก็ลองกระโดดไปเรื่อยๆก่อนนะ เผื่อแบบว่าเราเนี่ยจะสามารถกระโดดไปถึงตรงเส้นชัยได้เอง โดยที่ไม่ต้องใช้พรมนะ เพราะว่าในแมปนี้มันก็มีพรมให้เราซื้อ แต่ว่าเดี๋ยวลองกระโดดไปเองดีกว่า ขอมองด้านบนแป๊บ อืม ก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคน ไม่ได้สูงเท่าไหร่ เพราะดูเหมือนกับว่ายิ่งเรากระโดดไปเนี่ย ยิ่งไม่ค่อยเจอใคร เราเนี่ยอาจจะปลอดภัยจากการโดนมือตบก็ได้ แม่ เราอุตส่าห์มาแบบ โอ้โห ดู เบคอน เบคอน โอ้ ตอนแรกกล่าวว่าโดดมาไกลแล้วจะไม่มีคนแกล้ง นายเบคอนคนนั้นก็ยังจะไปยืนแกล้งตรงนั้นอีก จะบอกว่าเมื่อกี้นี้พี่นิวก็ล่วงลงมาอีกแล้วนะทุกคนนะ อืม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โดนมือตบสีทองหน่อยเข้าไปเป็นไรล่ะ พอใช้ไปใช้มาเนี่ย รู้สึกว่ามือตบสีทองก็แรงกว่ามือตบสีขาวจริงๆนะ อ่ะ ก็แรงอยู่เห็นไหมน่ะ คือแบบแรงเลย <laughs> เพื่อเราขอโทษนะ แล้วตอนนี้ก็ได้ทำการถอยพรมมาแล้วนะทุกคนนะ ด้วยความที่ เอ่อ ถ้าเกิดเรากระโดดขึ้นไปเองเนี่ย ก็อาจใช้เวลาประมาณหนึ่งปีนะ ด้วยความที่พี่นิวเนี่ยก็ไม่ได้เล่นแมปกระโดด tower เก่งเท่าไหร่ คือชอบอะชอบการแต่งตัวของคนนี้มากเลยอะมันดูสมส่วนไปหมดนะ นี่หัวส่ง ตัวส่ง แขนส่ง ขาส่ง เลยกลายมาเป็นแบบว่าเป็นตัวแม่ โอ้โห สวยมาก จะบอกว่ามือตบสีทองที่เรามาเอาตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราออกจากเซิร์ฟ แล้วเราเข้ามาใหม่เนี่ย มือตบสีทองมันก็จะหายไปนะทุกคนนะ เออ คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องไปเอาใหม่นั่นเอง ก็ เอาเฮ้ย โอ้โห กระโดดขึ้นมาตบเลย <laughs> โอ้ลอยตัวขึ้นมาตบไปดิ นายก็อย่าโหดกับเราเกินเพื่อน นี่เลยก็เดี๋ยวเข้าไปเอาใหม่นะทุกคนนะหนึ่งสองสามสี่ enter โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเพื่อนเรามีเรามีพรมค่ะเรามีพรมเนาะคนนี้คือแบบว่าดักตบอยู่ข้างในเลยเหรอโอ้โหคนนี้แสบมากเหมือนกับว่าเธอเนี่ยดักตบอยู่ข้างในเรามีพรมค่ะเนาะเรามีพรมอ่าแสบมากทุกคนแบบนี้ก็ต้องแค่นี้ต้องชำระปะล่ะต้องชำระอ่ามาดิอยู่ข้างในเอ้ยเอาดิเอาดิเรามีพรมเรามีพรมมาดิไปไหนแล้วอ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในแล้วส่วนเธอคนนั้นอ้าวล่วงไปแล้วนะคิดว่าน่าจะล่วงไปแล้ว เข้ามาเลยนายเข้ามาเลยเราไม่แกล้งเราไม่แกล้งอ่ะนี่แล้วตอนนี้เราก็ได้มือตบสีทองมาแล้วตอนนี้นะเดี๋ยวบินขึ้นไปดูตรงเส้นชัยดีกว่าว่าจะได้มือตบอะไรมาเพราะว่าถ้าเกิดถึงเส้นชัยเนี่ยยังไงก็ได้มือตบมาอยู่แล้วโอ้โหเป็นมือตบแชมเปี้ยนนะทุกคนนะอันนี้คือมือตบแชมเปี้ยนของรางวัลมือตบในแมปนี้สวยจริงๆแต่ว่ามันจะแรงไหมก็ไม่รู้หรือว่ามีดีแค่สวยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปทดสอบกันขอลงมาตรงจุดที่เขาชอบแกล้งกันก็แล้วกันนะอย่างนายคนนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าไปเหยียบปุ่มให้เพื่อนแบบอ่าอุ้ยแรงอยู่เนี่ยนายคนนี้ไปขังเพื่อนออกมาเลยเพื่อนออกมาเลยเอาออกมาสิเดี๋ยวนะออกมาเลยเออออกมานี่เปิดให้แล้วเดี๋ยวเอ้าเปิดให้แล้ว เราไม่ได้แกล้งเราไม่ได้แกล้งนายเราแค่จะ เหมือนกับว่ามีคนนึงหล่นลงไปอ่ะช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนขึ้นมาเลยเพื่อนขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเออนั่นแหละคือตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำการเข้ามาในเซิร์ฟใหม่อีกรอบนึงจะบอกว่าถ้าเกิดใครไปถึงเส้นชัยแล้วแล้วได้มือตบแชมเปี้ยนมาเนี่ยต่อให้เข้าเซิร์ฟมาใหม่มือตบแชมเปี้ยนก็ไม่หายนะเดี๋ยวขอไปดูตรงจุดนี้ก่อนนะที่มันมีมือตบสีทองใช่ไหมคือตรงจุดนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะชอบมีคนไปดักตบเพื่อนเพื่อไม่ให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปเอามือตบนั่นเองอย่างเช่นเธอคนนี้อุ้ยอุ้ยโอ้ตบไปซะด้วย <laughs> นี่เราเจอเซียนตบเหรอเนี่ยเอาดิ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 โอ้โหมือตบมือตบ reload ไงมัน reload นานไงเอ้ยไม่เอา ล่วงลงไปเองซะแล้วคือเราไม่ได้ทำอะไรนะก็อย่างที่บอกนะว่าเหมือนกับว่าตรงจุดนี้เนี่ยชอบมีคนมากันซีนนะเหมือนกับว่าไม่ยอมให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปเอามือตบสีทองสรุปแล้ว map Slap Tower สามจุดที่แกล้งกันมากที่สุดคือจุดนี้จุดที่มาเอามือตบรับสีทองนั่นเองนะเพราะว่าจุดนี้แหละคนแกล้งกันเยอะสุดน่ะเห็นไหมเธอคนนี้กระโดดมาใช้มือตบสีเอ้าก็ล่วงลงไปเองซะงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปนะหนึ่งสองสามสี่แล้วใครกดอะไรมั่วๆไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะใครกดอะไรเนี่ยหนึ่งอ่ะเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้บอกแล้ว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 อ่าเข้าไปมีกระโดดเข้าไปอือหือเดี๋ยวเจอเดี๋ยวนายเจอ enter เดี๋ยวนะเคลียร์ก่อนอ่าเข้ามาด้วยกันอ่า <laughs> กระโดดสลับกันเอ้าไปไหนแล้วล่ะล่วงไปซะแล้วอะโถงั้นเราไปจุดนู้นดีกว่าจุดตรงนี้นะที่มันมีการเหยียบปุ่มมาดูกันโอ้โหรู้สึกว่าเหยียบกันม่วนจอยโอ้ยคนไทยแน่นอนนะใส่ชุดไดโนพาร์คอันนี้น่าจะเป็นพระนะพระก็มาเล่นนะอืม โอ้โหเบคอน <laughs> noob noob เดี๋ยวมาดักก่อนมาดัก noob ก่อนมาดัก noob ก่อน <laughs> <laughs> บอกเลยว่าโอ้โหตราบใดที่ยังอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันเราก็จะทำการตามนายไปนะแม่แล้วเราก็รู้สึกว่า noob เนี่ยมายืนแกล้งเพื่อนตรงนี้ด้วยนะเออ noob มายืนแกล้งเอาไปแล้ว <laughs> ก็สรุปว่าใน map Slap Tower สามนี้ก็มีมือตบลับนะทุกคนนะซึ่งเป็นมือตบลับสีทองที่ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงแต่สิ่งที่ชอบก็คือตรงจุดที่เขาแกล้งกันนะนี่มันก็จะมีปุ่มแบบว่าให้เพื่อนเนี่ยหล่นลงไปในกล่องนะคือมันก็จะมีทั้งคนที่แกล้งและคนที่ช่วยนั่นเองถ้าไปเหยียบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฝาก็จะเปิดออกแล้วเพื่อนก็จะออกมาได้นะทุกคนประมาณนั้นอืมนี่คนนี้แกล้งเพื่อนจังเลยโอ้โห ก็ถือว่า map Slap Tower สามสนุกสนุกทีเดียวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมีคนอยู่ในนี้อ้าวขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา come on ขึ้นมาเลยเพื่อนเอออ้าว <laughs> นี่เราแบบว่าช่วยผิดคนหรือเปล่าเนี่ยฮะนี่เหมือนกับว่านายผู้ชายผมขาวนี่ผมขาวเสื้อดำใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบสี่นะ <laughs> บอกเลยว่านายคนนี้แสบจริงนะจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงหมวกแดงเนี่ยกำลังได้ตบอยู่ซึ่งผู้หญิงหมวกแดงคนนี้เป็นคนที่คอยช่วยคนนั่นเองนะนี่เดี๋ยวมาดูกันมันก็จะมีพวกแบบโอ้โหนี่นายนายทำกับเขานั้นได้ยังไงไปเลยอ้าวหล่นลงไปแล้วโอ้ยบอกเลยว่าในแบบนี้มันสนุกตรงนี้แหละนายผมขาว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  <laughs> ในที่สุดเราก็เจอตัวนายวู้แบบนี้เหนื่อยแต่ก็สนุกดี